สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะลิซ่าแบ็คพิงค์ถูกค้นหาชื่อบน Google มากที่สุดในระหว่างแสดงงาน BST Hyde Park เรียกได้ว่ายังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปแห่งยุคอย่างแบ็คพิงค์ที่หลังจากที่สร้างไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลมีเดีย เมื่อครั้งขึ้นแสดงที่งานเทศกาลดนตรีระดับโลกโคเชลา 2023 ไปเมื่อช่วงต้นปีในฐานะของศิลปินวงเฮดไลน์หรือกระทั่งผลงานเดี่ยวของทั้งสี่สาว ลิซ่า เจนนี่ โรเซ่ และจีซู ที่ถูกกล่าวถึงตลอดเวลา ล่าสุด สี่สาววงแบ็คพิงค์ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ทางดนตรีอีกครั้ง ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปแห่งเคป๊อปวงแรกที่ได้ขึ้นโชว์เป็นวงหลักในเทศกาลดนตรี BST Hyde Park ซึ่งถือเป็นงานเทศกาลดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ของชาวอังกฤษ ต่อหน้าเหล่าแฟนคลับ และผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากมากกว่า 65,000 คน โดยสื่อใหญ่อย่าง BBC News ยังได้รายงานเพิ่มเติมอีกว่า มีผู้คนมากมายที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโชว์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ ซึ่งหลายคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสิ่งที่พวกเขารอคอย กระทั่งมีผู้เข้าร่วมเทศกาลดนตรีดังกล่าว ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวไว้ว่า แบ็คพิงค์ไม่ใช่แค่เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่พวกเธอยังเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น เพราะยังมีรายงานเพิ่มเติมต่อไปจากสื่อเกาหลีอีกว่า จากสถิติของกระแสโซเชียลมีเดียที่เกี่ยวข้องกับงานเทศกาลดนตรี BTS Hyde Park ในครั้งนี้ ลิซ่าแบ็คพิงค์คือสมาชิกของวงแบ็คพิงค์ที่ถูกค้นหามากที่สุดบน Google ระหว่างโชว์ที่งานเทศกาลดนตรีดังกล่าว ซึ่งลิซ่าแบ็คพิงค์เองยังได้โชว์ performance เดี่ยวในเพลง Money พร้อม pattern ท่าเต้นใหม่ที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลมีเดีย โดยกระทู้ของเกาหลีได้เขียนถึงลิซ่า โดยได้แปลเป็นภาษาไทยว่า ผู้ติดตามอินสตาแกรม 30 อันดับแรกของสมาชิกไอดอลหญิง อันดับ 1 ลิซ่าแบ็คพิงค์ 98.19 ล้านคน โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับได้คอมเมนต์ถึงกระทู้ดังกล่าว อาทิเช่น ว้าว ลิซ่าจะทะลุ 100 ล้านในปีนี้แล้ว ลิซ่าบ้าไปแล้ว ลิซ่าเราจะถึง 100 ล้านในปีนี้แล้ว ลิซ่าจะทะลุ 100 ล้าน เร็วๆนี้ เธอรวยได้เพียงแค่ใช้อินสตาแกรม ผู้ติดตามลิซ่าโตเร็วมาก คิดว่าจะถึง 100 ล้านแล้ว และนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนจากกระทู้ดังกล่าว และไม่เพียงเท่านั้น ได้มีสื่อได้เปิดเผยว่ามีบัญชีอินสตาแกรมเพียง 10 บัญชีทั่วโลกที่มียอดไลค์มากกว่า 5 ล้านไลค์ในโพสต์ของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือสมาชิก 5 คนของวง BTS ได้รับตำแหน่ง 1 ใน 10 อันดับแรก รวมกับสมาชิก 2 คนของ Blackpink โดยผู้ครองอันดับ 1 คือคิมแทยอง V BTS อันดับ 2 คิมซอกจิน จิน BTS และลิซ่า ลลิสามโนบาล ตามมาเป็นอันดับที่ 3 ส่วนอันดับอื่นๆ คือคนดังระดับโลกหลายรายการ เช่น คริสเตียโน โรนัลโด ลิโอเนล เมสซี่ เซเลนา โกเมซ เทเลอร์ สวิฟต์ และเซนดายา โดยบัญชีของ V และจิน BTS มีค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกันอย่างน่าทึ่ง เช่นจำนวนประมาณ 9.2 ล้านต่อโพสต์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ